พี่ดาวได้ดูตอนน้องมันจิ้มพี่มันหรือยังอ่ะ
หืม
น้องมันจิ้มพี่มันมาหรือยังอ่ะ
What do you wanna eat?
ตอนที่น้องมัน จิ้มพี่มันอ่ะ
You mean me?
เออไอ้ที่มันเอาแหวนไปจิ้มคอ
ทานข้าวกับอะไร วันนี้กินเรียกว่าข้าวหน้าไก่ละกันเขาบอกว่าข้าวมันไก่แต่ทุกคนก็จะบอกว่าข้าวมันไก่แต่หนูไม่กินข้าวมันหนูชอบกินข้าวธรรมดา
ทะเลาะอะไรกันอ่ะ ทำไมมันบีบคอน้องมันอ่ะ
มันน่ะ มันน่ะจะบอกว่ามันจะเปิดเผยว่าน้องมันน่ะไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ มันเป็นผู้หญิง
เออ
แล้วไม่ใช่เป็นคนที่เป็นของดีอะไรไม่ใช่
อืม
เปิดเผยความจริงให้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 เป้ฟัง
อืม
ว่าของตายก็ตายไปทั้งหมด
อืม
มันก็ตัวเนาะ น้องมันก็เลยแบบว่าแล้วมันก็จับน้องมันไว้จะพาไปแบบว่า ไอเนี่ยจะพาไปเปิดเผยความจริง
อืม
ก็เลยไอ้นี่มันก็เลยเอาแหวนที่พระเอกให้ แล้วบอกว่าในแหวนมียาพิษ
เหรอ
เออมันแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ยาพิษหรอกแค่ยาพิษ
เหมือนจะว่ามันพบมันมันเจอนี่หยวนโจแล้วนี่
นะ
ใช่ไหม
อะไรนะ
มันไปเจอนี่หยวนโจแล้วมันฟาบาท
มันไปใช่ไหม มันไปเจอใครนะ
พระเอก
อ๋อเจอก็เนี่ยแหละ พระเอกมันช่วยมัน
ที่มันบอกว่าที่มันมาช่วยเพราะไม่ได้ต้องการจะมาช่วยฟาบาทแต่ว่ามาช่วยพวกพ้อง
เออช่วย มันแล้วก็มาช่วยมันราษฎรช่วยพวกพ้อง ราษฎรป้าของแชมป์น่ะ
แล้วมันเป็นไงฟาบาทซึ้งไหม
มันบอกว่าให้นั่งรถทัวร์ไปเอง แล้วมันก็พยายามหาทาง ช่วยให้ออกไป
อืม
ว่างี้นะ แล้วไอ้นี่ก็เลยบอกว่า
ได้ขอบคุณครับ
ให้เอาน้ำเอาเอาน้ำชาถ้วยน้ำชาสาดหน้าให้เป้
เหรอพระเอกอะนะ
เสื้อร้านตอมสามารถสั่งได้ เลือกคือคือตอนเนี้ย
การทำ
คอลเลกชันที่สั่งได้เรื่อยๆอ่ะคือสีดำนะคะ แต่ว่าสีขาวตัวที่เป็นลายที่เขียนว่า blanket อ่ะอันนั้นอ่ะจะเป็น limited จะมีแค่ร้อยตัวนะคะ ตอนนี้เหลือประมาณ น่าจะประมาณสามสิบตัวได้ สามสิบตัวน่าจะได้อยู่นะคะ อันเนี้ยคอลเลกชันนั้นนะก็จะเป็นคอลเลกชันที่จะไม่มีอีกแล้ว
ถ้าเกิดว่า
คือจะเป็นคอลเลกชันที่ไม่มีการผลิตอีกต่อไปแล้วนะคะ จะมีแค่ร้อยตัวเท่านั้น ส่วนสีดำที่กำลังจะเปิดพรุ่งนี้
ภายในเร็ววัน
มีพร้อมส่ง เก้าสิบ ตัวนะคะ หลังจากนั้นเป็น pre-order
หาทาง เว้ย โอ้ยไปแล้ว นี่อันนี้น่ารักเอาแสงสีฟ้าไงลองใส่ดูว่ามันจะตัดแสงสีฟ้าไหม
ใส่แล้วรอบนึงหลอก
ไม่หรอก
หลอกนี่สวย สวยใส่กระโปรง
นี่ไงมันจะเป็นสีฟ้า
สั่งทางไหน เดี๋ยวสีดำพรุ่งนี้เปิดฟอร์มให้ค่ะ พรุ่งนี้เปิดฟอร์มสีดำตอนเที่ยงตรงนะคะทุกคน เก้าสิบ ตัวแรกจะเรียงตามลำดับการโอนเงินนะคะเพราะฉะนั้น
มันน่ารักจะตาย
ก็พรุ่งนี้สั่งกันได้พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ
ควยควย
ไม่แน่ใจว่ามันจะหมดเร็วหรือหมดช้า แต่ว่าคนดูรอสีดำเยอะนะคะ แต่ว่าโรงงานที่ผลิตอะทุกคน ด้วยความที่ว่า พอหนูขึ้น pattern ใช่ไหม มันก็ ไม่สามารถไอ้นี่ได้อะ ไม่สามารถ ทำให้มันเร็วได้ เพราะว่ามันไม่ใช่งานแบบ ด้วยความที่มันเป็นปัก พอมันเป็นปัก มันต้องทำใหม่ทุกตัว มันไม่ใช่เสื้อที่แบบสำเร็จรูปแล้วเอาไปสกรีนอะไรเงี้ย เออ มันก็จะใช้เวลาผลิตนานนิดนึงนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำโปรโมชั่นอะไรนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมี แน่นอนอยู่แล้วแหละทุกคน มันก็ต้องมีโปรอะเนาะ ในอนาคต แต่ล็อตแรกจะยังไม่มีนะคะ
แต่ต้องไปล้างแล้ว ไม่ไหว
คิดโปรไว้แล้ว แต่ว่ามันดันผ่าน สิบสอง สิบสอง ไปแล้วเนี่ยสิ อดทำไอ้นี่เลย สิบสอง สิบสอง ลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ปีหน้าแล้วกันนะทุกคน ปีหน้าเรามาทำโปร สิบสอง สิบสอง ลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ กันเถอะ ปีนี้มันไม่ทันละของมันไม่ทันมีให้ขายนะคะ ยังไม่เลิกงานเลยเหรอ ไม่เป็นไรหนูยังไม่ไปหรอก หนูยังกินข้าวไม่เสร็จเลย หนึ่งจุดหนึ่งมีไหม หรอ ทุกคน หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เงี้ยหรอ ปีใหม่ ต้อนรับปีใหม่ ได้ <laughs> เห็นเขาชอบลดเปอร์เซ็นต์ตามวันกัน Can you love me like, can you love me like that?
โอ้โจ้ ปีนี้ไม่ได้กิน คุกกี้คริสต์มาสด้วยกัน
Oh, can you love me like, can you love me like, can you love me like that?
เลย
อย่าอย่าแล้วพาร้องไห้ อะไรวะโจ้จะเสียน้ำตาเหรอ
Can you love me like,
ว่าจะไปซื้อ
can you love me like that?
ว่าจะไปซื้อคุกกี้แบบใหม่มา สู่กินอยู่
อาจจะแบบฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าเข้าตาก็ได้
โอ้ เมื่อเช้าขับรถมาใส่ทั้งผ้าบัฟใส่ทั้งแมสยังเอาไม่อยู่ ตีเข้าหน้าปับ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 
สั่งจำนมมัน
<laughs> มันก็ใหญ่เกินเขาไม่ช้างคิดว่าแบบลูกมะพร้าวหรือเปล่า
ทำไมมันห่างออกจากกัน
<laughs> ค่อยสงสัยฟ้าไอ้ช้างอยากกิน มะพร้าว
Can you love me like เอาอีกแล้วจะหายอีกแล้วใจเย็นนะอย่าเพิ่งหาย อย่าเพิ่งหาย
น่ากลัว โอ้ my god พี่เต่า กระโดดกัดเกาะ
โอ้ อุ้ยแล้วมันก็งับเข้าไปอ่ะ ไม่มันเป็นย้อนกลับนี่ ไอ้คนน่ะ มันเอา เต่าไปคาบไว้แล้วมันก็ทำภาพย้อนกลับ
เต่ากระโดดจับ
Can you love me like Can you love me like that? เดนเดนเดนอืม Thank you for becoming the member of my team ครับแองจี้